โม่เดี๋ยวก็เลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เออเฮ้ย ดูกุตกี้เอามานี่มันจะเป็นเออเส้นทางเส้นเอาถูกเนี่ย นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เออฟังเจรจาก่อน
หยุดก่อนพวกเจ้าเป็นใคร
ผมจะไปใคร
ข้าจะไปไหน งั้นรอท่านรออยู่นี่ก่อนให้ไปหามาท่านก่อน เป็นผู้อีก อันนี้งอปลา
มาเร็วนะโอ้โหได้หันมาไม่ได้ธรรมดา
ไม่ใช่ขี่จักรยานนะมาเร็ว มาเล็กก็แมวพุ่งเลย
โอ้ นี่ลูกเสือสำรองโดดที่ชื่อนครอะไร นครไมลองยีโอ้เมื่อกี้เรา เอามันจะมาตรงนี้ก็หลงตางเห็นแล้วเฮ้ย
ชื่อนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ ไม่ไปว่า ไม่ที่พูดน่ะ
ไม่ไม่ก็ไม่รถนี่กะ
เออไม่ลองอ่ะ
ลองก็ลองดูกะ
แล้วยีอ่ะ
งี้ก็สูสีงี้นี่กะ ต้องว่าแบกเก่งอ่ะ แบกเก่งนะเออดูรู้แปลถูกอ่ะ
มาได้ได้ได้
ไม่ก็ไม่เนี่ยไม่บอกเนี่ย เนาะลองก็ลองดูกะลองดู งี้ก็สูสีงูงี้กะ เก่งกว่าเก่งเนี่ย เดี๋ยวก็รอก่อนรอก่อนโอ้เก่งเก่งรอรอรอมาเร็วก่อน รอมาเร็วก่อน รอมาเร็ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาละเฮ้ย
มาแล้ว
เอา มานี่ มันพันเหนียวอะ โอ้ไม่ได้ นี่มานี่มันแก้ไว้เด้อ แล้วถามก่อนว่าเปลี่ยนขายมาจากไหน หน้ามันคุ้นๆเหมือนกับตัน
คนละบท
ก็ชนบทไอ้บ้านนอกของเรา
ให้คนละบท
คนละบทชนบทบ้านนอก
นั่นคือ
แปะไปเลย
เราประชาชีทั้งหลาย อีกสักครู่ เดี๋ยวจะนำท่านเข้าไปใน พระราชวัง แห่งแห่งที่ศักดิ์สิทธิ์
นครอย่างก๊อก
นคร
มาจับอะไร
ไม่ลองยี
ไม่ลองยิง
เป็นนครที่มีความหลัง
นี่เป็นมหาอำมาตย์เด้อพี่น้อง
มีความหลังยังไงนั้นไม่ลองยีต้องถามผู้รู้
ธนบัตรเก็บมือธนบัตร
ไม่ก็แปลว่าไม่นะลองก็ลองพอ ยี่ก็สุสียูยี่
ลืมหมดเลย โอ้ย ยังไม่ลืม
เจอเจอเล่นนอกบทไปแบบเปลี่ยนแล้ว เอาเอา
เดี๋ยว พร้อมยังประชาชน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ตักลุก เดี๋ยวตามหมาอามาตย์เอ้ยไม่ใช่
เอามาเอามา
เลื่อนตำแหน่งตามหมามาไปว่ะ
ตามอามาตย์มา
เอามาเชื่อนะว่าเป็นลูกเสือสำรองเชื่อป่ะ
สังเกตดูที่ หน้าตายังอ่อนอยู่
ไม่ไหนก่อน ไม่เชื่อ ไม่เชื่ออย่างพ่อแม่นะผมมันเชื่อเราเป็นลูกเสือเลยชาติ
เอาดีๆเปิดเกณฑ์หาก่อน
อ่าต้องต้องลองก่อน
เมื่อเปิดเกณฑ์
จูรู้ถอยเปิดประจ้างเป็นพ่อป้า จูรู้กับพ่ออย่างเดียว
เดี๋ยวตรงนั้น เดี๋ยวสามันเดี๋ยวสามอง
มันสอนแค่สามวัน
พร้อมแล้ว
ครับ อ่ะไปเข้าเมืองเข้าเมืองเข้ามาเข้ามาที่เป็นเมืองสาธุนครไมลองยี เข้าสองเข้าประตู แต่แล้วแพ้ ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าประตูเมืองมาเข้าประตูเมืองมา เดินเดินเดิน
อ๋ออยู่ที่ไหนวะ
เอาอยู่ที่ไหนมุมบริการมุมนี้ยืนได้ เออ เออเลยแหละ ตอนนั้นลูกเสือสมลูกใหญ่ไม่เปลี่ยนกันหาจ้างก่อน อ่าถ้านกกระเรียนเอาเอาเอาลงที่แหออก โอ้ตะกี้คืนนี้ถ้ากระเรียนเออพี่จะรีบพลิกเออ อาเทระ แต่ว่าหัวเออกิ่งเนาะ
เราจะทำดีจะทำดี